สวัสดีครับ มื้อนี้ก็ออกหมายคือเก่าครับมื้อนี้ก็เป็นหมายใหม่ครับหมาย แหลมโนนวิเศษครับมันก็เป็นหม่องท่องเที่ยวครับเขาก็เพิ่งเปิดครับเปิดให้คนมาตกปลามาเที่ยวได้นะครับก็ตามประกาศเคอร์ฟิวแล้วครับ เขาก็เพิ่งเปิดได้สามสี่มื้อนะครับก็ลองมาเบิ่งครับมื้อนี้ สิมีปลาบ่นะครับมื้อนี้สิได้งัดบ่นะครับอ่าติดตามเบิ่งครับ
ไปกัน
เอาเล็กอ๋อ เว้ยหลานมาใหม่ตรง
ตอนนี้ก็ลงเหยื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ มื้อนี้ก็ค่อนข้างสิลงนิดหน่อยครับมื้อนี้ก็ เป็นหมายใหม่ครับหมายที่ยังไม่เคยมาครับก็เป็นหมาย ไอ้แหลมโนนวิเศษครับเขาเจ้าก็เพิ่งเปิดได้ สองสามมื้อแล้วครับก็ลองมาเบิ่งครับว่ามื้อนี้สิมี โตบ่นะครับมื้อนี้สิได้งัดบ่นะครับมาติดตามเบิ่งครับ
ใช่ใช่ เดี๋ยว แอวมึงแพ็คคู่ไว้ก่อน เอาแต่นิ้วมาใส่
มาแล้วครับ ปลาทูครับ ปลารับแขก
รู้ดิ
เอาไปเมีย สายขาด
ขาดดิ ขาด เรียบร้อย
สายขาดครับผม อาจจะปลาโดกินนะครับ นะครับได้แล้วครับ
เอาเนี่ย มันก็จะเป็นเหยียบ คือไอ้กระชังกันมาเลย
ได้เสือเย็ดขี้ ตะเพียนไงครับ
ครับ ตอนนี้ก็เวลาห้าโมงนะครับคือจะได้เวลาเก็บของแล้วครับ มื้อนี้ครับ บ่ค่อยหมานปานใดครับเปิดหมายใหม่ครับ ครับเก็บของกลับบ้านครับ
มันหมดแล้ว เดี๋ยวให้แม่บอกสุดยอดดีได้ได้สู้วิธีสิบอกให้เก็บไว้เด้อ เก็บไว้เด้อ เรียบร้อย
หน้าบ้านจอดนี่
เรียบร้อย
ไอ้นายหยาดบ่เรียบร้อย
ให้ยอด ให้ยอด กินไหมบอก
โอ้ยปวดขาเลย เอา ผลงานมือนะครับก็ เปิด หมายไหมครับก็ได้งัดตัวเดียวเลยนะครับ เพราะได้ปิ้งกับมือนี้ ครับ ก็คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับช่องฟิชชิ่งภูธรนะครับผม ขอบคุณครับ